คนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องงานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ เรื่องเงินนะคะ ให้ลดความฟุ่มเฟือยความอยากได้ลงนะคะ สุขภาพอาจจะต้องใช้จ่ายในการรักษาสุขภาพ ความรักอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนดีก็น้อมรับไปด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ในเรื่องงานค่ะ และไพ่สามใบนี้นะคะ เรื่องงานนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถค่ะ ใช้ความอดทน ใช้การคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ แต่ระมัดระวังนะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีปัญหากับคู่ครองนะคะ ถ้าทำงานด้วยกัน เพราะต่างคนก็ต่างมีทิฐิไม่รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้ามีปัญหาทะเลาะกันนะคะ ให้ต่างคนต่างออกแยกกันก่อนนะคะ แล้วอารมณ์เย็นค่อยเข้าไปคุยกันนะคะ หรืออาจจะต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะ ให้อดทนค่ะ ให้อดทนไว้นะคะ ในเรื่องงานช่วงนี้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในการใช้จ่ายนะคะ พอช่วงนี้พอมีเริ่มมีมาบ้างนิดนึง ก็อาจจะไปใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือย มีการวางแผนที่จะซื้อนั่นซื้อนี่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าต้องดูด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินยังมีปัญหาอยู่นะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยนะคะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ ที่แนะนำว่าให้เก็บเงินไว้ เพราะอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับการดูแลสุขภาพ ระวังอาจจะมีอาการปวดท้องนะคะ มีอาการผิดปกติทางสายตานะคะ อย่างเช่นตาบอดสี หรือตามัวมองไม่ค่อยชัดเจน อาจจะต้องไปพบแพทย์นะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเครียดค่ะ คิดมากวิตกกังวลคิดต่างๆนานานะคะ แล้วก็ชอบงอนกันค่ะ ชอบแบบน้อยใจอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับคู่รักของคุณ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ กีดกันว่าไม่ให้พบเจอกันนะคะ อาจจะมีคำสั่งออกมาเลยว่าห้ามคบกันต่อนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญนะคะ ถวายดอกบัวค่ะ หรือถวายดอกกุหลาบให้พระนะคะ ให้นำเงินให้พ่อให้แม่ ให้นำเงินไปให้ผู้ที่มีบุญคุณกับคุณนะคะ ไปดูแลท่านนะคะ ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้ามีเวลาควรไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ นำเงินไปบริจาคให้กับสถานศึกษาค่ะ ถ้าผ่านสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ทำความเคารพนะคะ อย่าไปลบหลู่ท่านนะคะ บริจาคหลอดไฟทางให้กับทางสาธารณะนะคะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ